ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROM ทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในช่อง Wansaor นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำสถานที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเงินสด ฟาร์มอย่างไร ฟาร์มยังไงให้ได้เงินสดเยอะๆนะครับ ก็อาชีพที่ผมใช้ฟาร์มวันนี้จะเป็นอาชีพ stella hunter นะครับ ก็คือสไนคลาส 4นี่แหละ แล้วก็ของสวมใส่ ไก่ขันละ ของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ คือเราไม่ fix นะฮะ ว่าของสวมใส่มันจะต้องตรงสายไหม แค่ว่าไอ้ลูกธนู3ดอกที่เรายิงออกไปเนี่ย มันสามารถทำ one hit ได้ก็พอแล้วนะครับ ตอนนี้ stamina ผมอยู่ที่ 228 นะครับกำลังฟังเพลงอยู่นะฮะ แต่ 240 เราก็จะไปฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปช่วงฟาร์มเลยนะครับ ไป ครับ แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ map ที่เราจะใช้ฟาร์มในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ map Moonlight Cave นะครับ ทำไมผมเลือก map นี้ เพราะว่า map นี้ monster เยอะมากนะครับจำนวน monster ใน map นี้คือเยอะเลยล่ะ ค่อนข้างเยอะแล้วเกิดถี่ๆกันนะครับ เราจะกินอาหารเป็นอาหารวิ่งไวนะครับ นี่ครับ อาหารวิ่งไวนะฮะ 6 จาน กินไปเลยแล้วก็เปลี่ยนการ์ดหน่อยนึงนะครับ ผมจะใช้เป็นการ์ดไอ mimic เนี่ยนะครับ ช่วยเรื่องเงินฮะ เวลาฟาร์ม ก็เปลี่ยนไป แล้วก็อะไรล่ะ อะไรอีกอะแล้วก็โซ่ฮะ คูณ 4นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะฮะลืมบอกไป ผมมีเงินอยู่ตอนนี้ 580,000 นะครับ ก็ตีไปกลมๆสัก 600,000 นะ ก็เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์นะครับ ว่าผมจะฟาร์มได้เท่าไหร่นะฮะ ผมจะฟาร์มจนแดงเลยนะ ฟาร์มให้มันแดงไปเลยนะครับ และท้ายคลิปนะฮะ หลังฟาร์มเสร็จ ผมมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่จะเพิ่มเงินนะครับ เพิ่มเงิน มันจะไม่ได้แค่เงินที่เราฟาร์ม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคนั้นคืออะไร และมันจะได้เงินมากแค่ไหนนะครับ ก็ ตัดไปท้ายคลิปเลยนะฮะ อ่ะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะฟาร์มจนแดงแล้วนะครับ 340/240 นะ จากตอนแรกนะครับที่มีเงินอยู่ 580,000นะ นี่ ตอนนี้เราได้มาเป็น 4M2 นะครับ แสดงว่า เราได้เงินจากการฟาร์มครั้งนี้มาประมาณสัก 3M6 3M6 นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ไปฟาร์มที่ map ลาเชลนะครับไอ Holy Ground นะฮะ มีหลายคลิปนะครับหลายช่องนะ ที่บอกว่า map นั้นเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณสัก 4M กว่านะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่านะ ไอเซิร์ฟ Eternal Love ทุย ขายลิ้นทิ้ง ไอเซิร์ฟ Eternal Love นะฮะกับเซิร์ฟ Midnight เนี่ย ถึงแม้ว่า monster ที่ยิงแต่ละตัวเนี่ยค่าเงินมันจะออกมาเท่ากันนะแต่ผมว่ามันได้ไม่เท่ากันนะครับ อ้าวจิ้งจกทักซะละ จากหลายๆช่องนะ ที่เขาเล่นเซิร์ฟ Eternal Love นะครับ เขาฟาร์มลาเชลกันเนี่ย เขาได้ประมาณ 4M นะ ผมลองไปฟาร์มเองและหลายวันด้วยนะผมได้ประมาณแค่ 2M7 2M8 อย่างเก่งก็ 3M ประมาณนั้นครับไม่ถึง 4M นะ ทั้งการพิสูจน์ด้วยตัวเองและถามเพื่อนๆที่ไปฟาร์มที่ map ลาเชลนะครับ ทุกคนล้วนบอกว่าได้ประมาณเท่าๆผมอะ 2M ปลายๆนะครับไม่ถึง 4M ยังไงก็ไม่ถึง 4M นะ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับที่เซิร์ฟด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เลยคิดว่า map เนี้ย Moonlight Cave เนี่ยครับ น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการสิ่งนี้ครับ เนี่ยครับไอเจ้า ไอเนี่ยหัวกะโหลกนะครับ Ancient Remains เนี่ยครับ เราต้องการสิ่งนี้นะเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะเดินทางไปที่ต้นไม้โลกนะครับ นะของเวสแลนด์นะ เมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ DYT Spirit นะฮะแล้วก็เลือกสิ่งนี้ฮะ Lucky Bag แบบภาพนะครับ มันจะใช้ หัวกะโหลกและทรายนะฮะในการแลก วันหนึ่งเนี่ยสามารถแลกได้100ถุงนะครับ ถุงหนึ่งเงินที่ได้ต่ำสุดคือ 10,000 บาท นะสูงสุดก็ 1M นะ แล้ววันเนี้ย ผมจะแลกสัก100แต่มันไม่ได้นะครับ ได้แค่94นะเพราะว่าหัวกะโหลก ผมไม่พอนะ ก็ ว่าแล้วก็แลกเลยครับ นี่เราก็เสียให้ต้นไม้ไป แล้วก็เรามาเปิดกันนะฮะ ดูซิว่าจะได้อีกเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดทีเดียวเลยฮะ94กล่อง จัดไป นี่ครับผมได้มา 1.6M นะฮะ168 ก็ตีไปแล้ว 1.7 นะครับ สรุปยอดรวมคือวันเนี้ยรวมจากของเมื่อกี้ด้วยใช่ไหม ผมได้ประมาณ 5.2M นะครับต่อวัน เยอะนะครับผมว่ามันเยอะนะ วันหนึ่งเนี่ย 5.5M อ่ะ10 วันก็ 50M แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าเนี่ยไอ้ทรายเนี่ย มันไม่ค่อย drop เลย ทรายไม่ค่อย drop มันทำยังไงดีต้องหาจากไหน ก็ทรายนะครับสามารถหาได้จาก monster หายากนะฮะไอตัวม่วงๆนะครับใน map minimap เห็นไหม monster หายากใน map Wasteland และ map Maple นะครับ ก็เหมือนกับที่เคยบอกไปในรายการอย่าหาว่ากากสอนตอน EP 1 ครับ นั่นแหละคือถ้าว่างเนี่ยก็มาตีครับเก็บทรายได้ นะมันจะ drop ทรายกับ drop ไอ maple นะครับ maple color ก็สามารถเอาไปทำต้นไม้โลกกันต่อยอดกันได้นะครับ คือผมว่างผมก็มาตีอยู่เรื่อยๆนะ เพราะ stamina แดงแล้วเราก็ยัง drop อยู่นะมัน drop 100% นะครับทราย และนอกจากไอ้ map Moonlight แล้วเนี่ย ผมมีอีก map หนึ่งนะครับที่จะแนะนำ นั่นก็คือ map ไอ้ ดินแดนถ้ำน้ำแข็งอะไรนั่นอ่ะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะดินแดนเก็บน้ำแข็ง ที่นี่ก็ฟาร์มได้ดีเหมือนกันนะครับ monster ในแบบนี้ก็จะ drop หัวกะโหลกเหมือนกันนะ แต่ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ เพื่อนๆจะสามารถ drop ไอ้เจ้า ไอ้กระแสลมโกลาหลนี้ได้ด้วยนะครับ กระแสลมโกลาหลเอาไว้ใช้ทำอะไร คือให้เพื่อนๆวิ่งไปทางมุมขวาบนเลยครับ ที่ผมกำลังวิ่งไปอยู่เนี่ย มาที่แท่นบูชานี้นะครับ กดคุยฮะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคย <coughs> ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยแลกเลยเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถแลกเป็น เขาเรียกว่าอะไร ค่า status ให้เก่งขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าแลกเต็มแล้วอย่างผมเนี่ย ทุกๆ 1,000 กระแสลมโกลาหลเนี่ย เพื่อนๆจะได้ 50,000 นะครับ ถ้าฟาร์ม map นี้นะ เฉพาะ map นี้กับ map เมเปิลนะครับ เพื่อนๆจะได้กระแสลมโกลาหลเพิ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนเวสแลนด์กับมูนไลท์หมดเลยนะ แค่เพิ่มอันนี้เข้ามา แต่ส่วนตัวผมคิดว่า map มูนไลท์มันดีกว่านะ เพราะว่า monster มันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมันเกิดที ซึ่ง map เนี้ย มันดูน้อยอ่ะ แล้วมันก็ห่างกันพอสมควรนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะเลือกฟาร์ม map ไหน และสุดท้ายนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะฮะ อนาคตอาจจะ มีคลิปอื่นๆนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเกมนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ